สำหรับคำสั่ง Thicken นะครับในตัวอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มความหนาให้กับชิ้นงาน Surface นะครับ ก่อนอื่นเราเข้าคำสั่งก่อนนะครับ ก็อยู่ในหมวด Surface Operation นะครับ ชื่อว่า Thicken นะครับ Thicken นะครับ เวลาใช้งานนะครับ ก่อนอื่นเลยก็เลือกผิว Surface นะ จะเป็นผิวเดี่ยว ผิวเป็นชุดเลือกได้หมดนะครับ จากนั้นเราดูทิศทางนะครับ ดูทิศทางว่ามัน ออยากจะให้ผิวเนี่ย มัน offset ไปทางไหน ผมต้องการทำ offset เข้าข้างในนะครับ เพราะว่าผิวที่ผมใช้เป็นผิว outer นะ ผมใส่ความหนาไปที่ หนึ่ง มิล นะครับ ลักษณะแบบนี้ แล้วก็กดโอเคได้เลยนะครับ สิ่งที่เราจะได้มาคือได้เป็นชิ้นงาน solid body นะครับ ผมซ่อนชิ้นงาน surface ไปนะครับ เป็นชิ้นงาน solid body ที่ offset ออกมาจาก surface นะครับ ข้างในก็เมื่อตัด section ดูก็จะเป็น solid ให้เรียบร้อยนะครับ